TheGlobalFight.
Welcome back to the Global Fight Champion Challenge and our third fight tonight at 56 and 57 kilograms. กลับมามันกันต่อกับ The Global Fight Champion Challenge ครับ มวยคู่ที่ 3 ของเราในค่ำคืนวันนี้ครับ รุ่นพิกัดน้ำหนัก 56 และ 57 กิโลกรัม และมวยคู่ที่ 3 ครับสนับสนุนโดยยาสีฟันเทพไทย ใช้นิดเดียวปากสะอาด นักชกในมุมน้ำเงินครับเป็นนักชกชาวจังหวัดจันทบุรี ฝึกซ้อมอยู่ในค่ายเกียรตินาวี Introducing our blue corner, he come from Chantaburi Province, training out of Kiatnawi Gym with professional records of 67 fights and 44 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Siam Kiatnawi.
TheGlobalFight.
Welcoming your blue corner. He comes from Chantaburi Province, training out of Kiatnawi Gym here in Chonburi. Put your hands together and welcome Siam Kiatnawi. และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับเป็นนักชกชาวจังหวัดนครนายก ฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายสิงห์หนุ่มพัฒนา And his opponent in the red corner, he comes from นครนายก Province, training out of สิงห์หนุ่มพัฒนา Gym with professional records of 46 fight and 30 victories. Ladies and gentlemen, please welcome แสนแสบสิงห์หนุ่มพัฒนา
TheGlobalFight.
And entering the ring right now is your red corner. He comes from Nakhon Nayok Province, training out of Singnum Patana Gym in Pathum Thani. Put your hands together for Sansab Singnum Patana.
ท่านผู้ชมครับ เราเดินทางมาถึงคู่รองของรายการ The Global Fight Champion Challenge ทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 กันแล้วครับ ซึ่งคู่นี้มีการต่อน้ำหนักให้ 1 กิโลกรัมครับ ทางด้านสยามเกียรตินาวีนักชกรุ่นน้องจากจันทบุรีได้น้ำหนัก 1 กิโลกรัมครับซึ่งทางด้านสยามจะชกในเวทพิกัด 57 กิโลกรัมได้รับการต่อมาจากทางด้านเจ้าแสนแสบสิงห์หนุ่มพัฒนาครับนักชกจากนครนายกในมุมแดงในพิกัด 56 กิโลกรัมครับเดี๋ยวดูว่าวันนี้ 1 กิโลกรัมที่ต่อให้กันจะมีผลหรือไม่ ทางด้านเจ้าสยามครับนายอวิเลศมิตรแท้ครับ จากอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีในวัย 22 ปีปัจจุบันรับราชการเป็นทหารเรืออยู่นะครับ3ฟอร์มหลังฝากผลงานเอาไว้ในชนะรวดครับไม่ว่าจะเป็นการชนะซุปเปอร์แชมป์ปอปัฏฐายิมชนะน็อกรุ่งชัยลำผาดมวยไทยและล่าสุดชนะคะแนนแสงสุรีสอสิรินทาไว้ครับ จากเกียรตินาวีครับ ส่วนมุมแดงครับท่านผู้ชมครับ แสนแสบหรือว่านายต่อศักดิ์พุ่มสะครับ จากจังหวัดนครนายกในวัย 29 ปี สูง 166 เซนติเมตรครับ3ฟอร์มหลังชนะ 2 เสมอ 1 จากค่ายมวยสิงห์หนุ่มพัฒนาครับ ล่าสุดเสมอกับทางด้านเจ้าชาติพิชิตสสต้อย8ริ้วมานะครับ รูปร่างสรีระนั้นได้กันเลยครับท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าจะต่อน้ำหนักให้1กิโลกรัม แต่สรีระรูปร่างนั้น ต้องบอกว่ามองไม่ออกครับ นะครับถัดจากคู่นี้ท่านผู้ชมได้ดูแน่นอนครับ การป้องกันตำแหน่งแชมป์พิกัด 46 กิโลกรัมของมังกรดำสิทธิ์หมวดวีวิกเก็ตวันมวยไทยยิมราชบุรีครับ ซึ่งเป็นเจ้าของแชมป์จากเชียงรายนะครับจะเจอกับกาก้าปอปลื้มยิมผู้ท้าชิงจากหนองคายครับ เอาละครับ ยกที่1ครับในคู่รองของรายการ ลุยกันเลยครับ
ครับมาชมกันครับยกที่หนึ่ง ฟอร์มกำลังสดทั้งคู่ครับ3ไฟต์หลังยังไม่มีใครแพ้ใคร ชนะมาโดยตลอดครับโดยเฉพาะสยามนี่กวาดชัยชนะมา3ไฟต์รวดครับ ขณะที่แสนแสบก็ชนะ2เสมอ1
ครับฉีดด้วยซ้ายครับสยาม พยายามจะขยับตบด้วยฮุกซ้ายครับแสนแสบเก๋าอยู่แล้วครับประสบการณ์นั้นมีมาเป็นกระบุงครับ
ลูกหล่อลูกชนดีครับแสนแสบเดิมก็คือแสนแสบสอสมหมายครับ จังหวะฝีมือครบเครื่องไร้กาด
ไล่เข้ามาขู่เลยครับทางด้านแสนแสบในงานฐานล่างเข้าไปครับ สยามก็เป็นประเภทจอมเชิงนะครับ
ปกตินี่ฝีมือทั้งคู่ครับแต่วันนี้ทางด้านแสนแสบเลือกที่จะโจมตีก่อนครับ จึงเดินเข้าไปหาก่อน
ถีบขวาหลุดครับ แล้วครับ ขยับเข้ามาจิ้มด้วยซ้ายวางด้วยขวาครับแสนแสบ
นี่ครับมีโยกหลอกหนึ่งจังหวะแล้วก็วางแข้งขวาครับแสนแสบ เด็กหลักเหลี่ยมฝีมือร้ายกาจเหลือเกินครับ
เอาละครับเล่นงานฐานล่างเข้าไป เตะเจาะก่อนเลยครับ วางขวาอีกที เตะยัดเตะฝังครับ
นี่ครับชิงก่อนได้เปรียบครับแต่ก่อนเข้าเป้าก่อน สยามต้องหันมาทัดมาลาเรียกตอบคืนมาบ้างครับ ไปยืนให้เตะอย่างเดียวไม่ได้แน่
เตะซ้ายอัดอีกทีครับ โยกขยับสร้างจังหวะ แสนแสบจิ้มลำตัว พยายามจะบวกหมัดครับทางด้านเจ้าแสนแสบแล้วก็สยาม
นี่แหละครับแม่มีกระแทกยับเข้าไปครับแสนแสบ โจมตีหลายจุดแบบนี้สยามว่ายังไงครับ
ถีบซ้ายครับยืนกันใกล้ๆครับตบซ้ายวางขวาครับ ขู่รุ่นน้องครับ เรียกว่าประกาศศักดาครับ
นี่ครับเรียกว่าค่อยๆขู่ค่อยๆก้าวเข้าไปครับเตะขวาเข้ามาลูกนี้โดนแข้งซ้ายเต็มกลางหลังเหมือนกันครับแสนแสบ
ดูครับค่อนข้างนิ่งครับยืนใกล้ๆเลยครับแสนแสบครับจิ้มลำตัววางด้วยขวาซัดเต็มแข้งอีกทีครับ
ยืนด้วยความละเอียดครับวันนี้แสนแสบครับ ส่วนสยามก็ค่อยๆเร่งเกมขึ้นมาบ้างครับเอาตะวันฮุกซ้ายเข้าไป
แต่ก็เลือกออกด้วยความชัดเจนครับ ไม่ออกพร่ำเพรื่อนะครับทางด้านแสนแสบเล่นงานฐานล่างครับแต่ว่าสยามรีรีรอรอแบบนี้ไปรับเยอะแบบนี้เนี่ย มีปัญหาในช่วงยืดเยื้อได้นะครับ
นี่ครับต้นปล่อยให้แสนแสบโจมตีแบบนี้
จะกระแทกซ้ายครับ เบียดเข้ามา ขยับโอ้โหเตะขวาฝังเลยครับแล้วถีบด้วยซ้ายอีกที แต่ว่าดูครับซ้ายหน้าก็ออกได้ชัดครับพี่น้อยครับ
นี่แหละครับแม่สยามชิงเดินเข้าไปหาครับ แสนแสบก็ยังไม่ตกใจรอโต้เอาละฮุกซ้ายตรงๆมาโหดแข้งขวาตาม
ตอนนี้เกมส่วนใหญ่ท่านผู้ชมครับ 99% ครับอยู่ที่วงนอกครับการจับจังหวะการออกอาวุธแลกกันด้วยแข้งครับจิ้มลำตัว
นี่ครับหาช่องหาจังหวะวางแข้งเข้าไปก่อนโอ้ลูกนี้โดนปัดโอ้ยหลับกลางอากาศครับแสนแสบ
โอ้แตกด้วยครับโอ้ได้เลือดเลยครับท่านผู้ชมครับ ดึงแล้วสับเข้าไปครับ โอ้แตกบริเวณใต้ตาซ้ายครับ โอ้โหนี่ครับพอเป็นเกมวัดเชิงวัดฝีมือครับ ซึ่งใครพลาดนั้นโอกาสจบด้วยผลน็อกค่อนข้างสูง และเป็นทางด้านแสนแสบที่พลาดครับ โอ้โหสับเข้าไปใต้ตาเลยครับแตกเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โห ตัวเองก็ไม่พอใจครับว่าพลาดครับ ความผิดพลาดครั้งเดียวของทางด้านแสนแสบ เป็นเรื่องเลยครับดูภาพช้าครับท่านผู้ชม นี่ครับจังหวะกระแทกมาแล้วโอ้โหสับสวนเข้าไปครับ แย่ซ้ายเข้ามาครับแต่นี่ครับรุ่นน้องตัดสินใจครับฟันศอกขวาสวนทันที โอ้เปี้ยงเข้าไปครับ แสนแสบพยายามจะล้วงลำตัวครับนี่ครับโดนศอกขวาสวนเลยครับ โอ้แก้ทางได้ดีได้เนียนจริงครับทางด้านเจ้าสยามครับ โอ้สมบูรณ์แบบครับศอกขวาดอกนี้ปิดเกมไปเลยครับไปบนเวทีครับ
ช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อนครับ Now let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No bonus Max มวยไทย Facebook Page.
Alright, ladies and gentlemen, after just two rounds of action, we have a winner by way of technical knockout, blue corner, สยามเกียรตินาวี.